มาแล้ววิ่งออกแล้วตืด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  นี่ไงวิ่งวิ่งวิ่งตึ๊ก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 คนโตนี่หว่านะวิ่งเข้าบ้านลุงนัน
โจรมันใจเย็นมากไงทุกคน คือพี่ที่เขาเจอเขาบอกว่า คือมันอะแอบอยู่ข้างรั้วบ้านเราฝั่งนู้น เอาเสื่อมานั่งปูด้วยนะ โจรเข้าบ้านเราอยู่ลูก คือเมื่อกี้มันปีนเข้ามาบ้านเรา ที่เขาเข้ามาดูกล้องวงจรปิดเยอะๆนี่คือ เขาเข้ามาดูว่าโจรเนี่ยมันวิ่งผ่านกล้องไหม โจรขึ้นบ้านครับพี่น้อง เจ้าเบิ้งหมาข่อย <laughs> เบิ้งหมาข่อย เบิ้งหมาข่อย โจรขึ้นบ้าน
เดี๋ยวปุ๊บก็ดู
ขโมยขึ้นบ้านครับ เบิ้งพุ่นนะ เบิ้งพุ่นนะครับ เพิ่นเบิ้งกล้องวงจรปิดครับ เจ้าเบิ้งหมาผมครับ
หมามันคืองูแถวถามไหม
ขโมยขึ้นบ้านครับ เบิ้งพุ่นนะ เบิ้งพุ่นนะครับ เพิ่นเบิ้งกล้องวงจรปิดครับ เจ้าเบิ้งหมาผมครับ
หมามันคืองูแถวถามไหม
โง่แห้งอีหลีไอ้ปึกสักเจ้าเบิ้งรถผู้ใหญ่บ้าน
พร้อมอยู่ไหน
มันบ่สิ้นขนาดว่าแขกเขาเจ้ามาขอเบิ้งกล้อง
ผู้ใหญ่บ้านมาป่ะครับ
ผู้ใหญ่บ้านมานี่ผู้ใหญ่บ้านเบิ้งกล้องอยู่มันเรียนตอนรับผู้ใหญ่บ้าน ป่านรู้จักเขา
พร้อมเตือนเลยพร้อมเตือนไป
พอเนี่ยเมื่อไปปลุกพอมึงแปะ
มา ว่าไล่โจรบ่
เฮ้ยมาไม่ได้จบเลย
เบิ้งไอ้เบิ้งหนามันเจ้าเบิ้งหนามัน โง่ขึ้นสิตายเนี่ย
ผู้เห็นหน้าโจรบ่ครับเจ้า
บ่ต้องมาทายเขาแช่โพดเดี๋ยวเก่ง
โจ รครับผม
แช่โพดให้เดี๋ยวห้อง
นี่แหละเฮ้าเที่ยเดียวโจรขึ้นบ้านครับพี่น้องเจ้าเบิ้งหมาข่อย เบิ้งหมาข่อย เบิ้งหมาข่อย โจรขึ้นบ้าน
เดี๋ยวปุ๊บก็ดู
มานอนเฝ้า
เก่ง
มึง
เก่งเดี๋ยวปุ๊บก็ดู
ครับ โจรขึ้นบ้านบุกแฮ คือแล้วแบบว่าด้วยความที่ เบิงซุ่มนี่ ซื้อบื้อแห้ง แล้วแบบว่าด้วยความที่ โจรมันใจเย็นมากไงทุกคน คือพี่ที่เขาเจอเขาบอกว่า คือมันอะแอบอยู่ข้างรั้วบ้านเราฝั่งนู้น เอาเสื่อมานั่งปูด้วยนะ ง่วงเลยอีหยังวะ มันคือสิใจเย็นขนาดนั้นอ๋อ คนคือเรื่องเล่าของคืนนี้นะที่แบบว่า มันบ่น่าเลี้ยงมึงเบิ่งเอามันมาเอามันมาเรื่องเล่าของคืนนี้ลูก มึงเสี่ยวยังมาจับโจรผู้ใหญ่บ้านมึงรู้จักบ่มึงกลับไปเรียนหรือน้ำเพลิน เนี่ยสัมผัสมันเป็นยังไงถ้ามีโจรเข้าบ้านหนูจะจับไหม บ่จับ จริงๆโจรเข้าบ้านหนูเห่าไหม เฮ้อ อย่าหาเลี้ยงไซบีเรียน มาเบิ่งอีกบักหนึ่ง
บักเสาหลักครอบครัว
พุ่นเขาตื่นกันเบิดแล้ว ตื่นตื่น เออโจรเข้าบ้านข้าวจ้าว โจรเข้าบ้านลูก โจรเข้าบ้านเมื่อกี้ โจรเข้าบ้านเข้าบ้านเราเนี่ย เอาสูก็สีเลี่ยงเปลืองเขาซุกแท้
4 ทุ่ม 28
โจรเข้าบ้านแม่สวย โจรเข้าบ้าน เข้าบ้านเฮ้านี่ล่ะ เอากูเลี้ยงสูเพื่อให้สูมาเฝ้าบ้าน เอ้า โจรเข้าบ้านเราอยู่ลูก คือเมื่อกี้มันปีนเข้ามาบ้านเรา ที่เขาเข้ามาดูกล้องวงจรปิดเยอะๆนี่คือ เขาเข้ามาดูว่าโจรเนี่ยมันวิ่งผ่านกล้องไหม ไปดูกล้องกันทุกคน
เดี๋ยวพ่อจะเอาใหญ่นี่ออกมาเนี่ยปีนออกมาเนี่ยออกมาแล้ว
แต่ว่า มันเข้าบ่บุคือมันนั่นมัน
ออกมาแล้วเนี่ย
มันแอบอยู่หั่นบ่
เออไม่ได้แอบไม่
แอบซื่อๆ
มันบ่ได้แอบ
ได้แอบ
มันออกมาจากบ้านลุงนั่น
มันออกบ้านลุงนัน
ป๊าด
นั่นน่ะแล้วไปยืนนั่นนั่นบ้านลุงนันมีอะไรหายหรือเปล่านั่นเห็นไหม
ตะกี้เพิ่นเอาของไว้ทางนอก
อ้วน
อ้วนๆจังซี่บ่เคยเห็น
นี่นี่
เออเบิ่งทรงคนสิบ่เต็มปานใด
ไม่ต้องหยุดนะ
เออแล้วก็เดินเข้าบ้านไอ้แฮก
โอ้ตอนกลับนี่แม่นบ่
21:52น่ะแวะแล้วเห็นไหมเดินเข้าไปแล้วนั่น
โอ้แม่นๆอีหลีแหละบัดนี้
21:52
คือรู้จักหม้องไปปานว่า
มาแล้ววิ่งออกแล้วตืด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 นี่ไงวิ่งวิ่งวิ่งตึ๊ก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 คนโตนี่ว่านะวิ่งเข้าบ้านลุงนันนั่นพุทธ
ปีน
ปีน
แต่เหมือนปีนไม่ได้ปะปีนได้
ไม่ได้เอ๊ะมันก็หายไปตรงนั้น
มันหายไป
เออนั่นไงยืนออกเอายืนออก
เอาออกมาออกมา
ออกไปไปกระดะเห็นหมาเปล่าแล้ว
ออกมาสักพัก เลี้ยวซ้าย วิ่งกลับมาบ้านลุงนันอีก
นี่วิ่งกลับมา วิ่งเข้ามาบ้านลุงนันอีก
แล้วก็ปีนเข้าไปอีก ปีนเข้าบ้านลุงนันตอน 4:39 หายไปโดนนะวะ
นี่ไงออกมายืนออกมายืน
อ๋อ นี่ไง หน้าบ้านใช่ไหม
ออกมายืนหน้าบ้าน
นี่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 
แล้วก็เดินไป
ใจเย็นเถอะวะ
ไอ้กระเป๋ามันหายไปป่ะ
บอกว่ามันบ่สัตว์ หมาวิ่งตาม
หมาวิ่งตาม
จริงๆเราต้องวิ่งไปถามหมานะพอหมาเห็น
น่ะหมาตามแล้วหมาไม่กลับเมื่อกี้หมาตาม
4:39 อ่ะ เป็นไง โจรเข้าบ้านอีหลี เบิ้งซุ่มนี่ ซุ่มนี่ โอ้ย อุกอังน้ำสูอีหลี โจรเข้าบ้าน โจรเข้าบ้าน มึงอย่าสิ โจรเข้าบ้าน เข้าบ้านเราเนี่ยสวย เอ้า มันเข้าบ้านเฮาแบบว่า มันแล่นดุดๆๆๆๆเข้ามาบ้านเฮา หน้าที่ของบักสูคือ สูจะต้องเห่าโจร ต้องเฝ้าบ้านเข้าใจไหม คือเห่าโจรอ่ะ เวลาใครเข้ามาปุ๊บก็คือเห่าไม่ให้มันเข้ามาขโมยของในบ้านอ่ะ เห่าโจร รู้จักโจรมาเห่าเป็นบ่เห่าโจรแบบว่าคือจังตอนเห่าอีเขาสากไง เห่าโจรนะลูก แบบว่าเพื่อ ให้ตาให้ยายหรือให้พ่อหนูรู้ว่าอ๋อมันมีโจรเข้าบ้านนะ
เอาอยู่หลังเอามันขอตามันบ่นอน
พี่เก่งมันเปิดไฟอยู่นี่
นอนหาอย่างดีเลย
เบิ่งดิ
ใช่
นี่
โอ้โอ้เก้าอี้แตกแม่งนี่อย่าบอกยายเด้อ อ๋อ คือนั่งรอตรงนี้เลย
โคตรใจเย็น
โคตรใจเย็นทุกคนคือ
มันถ่ายเจ้าของกินข้าวแล้ว
มันนั่งรอตรงนี้
มันเบิ่งเฮียนเฮา
แล้วมันกะจะเข้ามาขโมยของในบ้านแต่ว่าด้วยความโชคดีคือผมเลี้ยงไซบีเรียนไว้มันเลยนอนเฝ้าบ้านให้บอมเบียนดอก แม่งคือทุกคนดูทีวีคือด้วยความที่เราไม่ได้เก็บอะไรเลย คืออยู่ข้างนอกหมดเลย คือโจรจากที่ฟังเล่านะครับคือเขาแอบ โจรบ่นั้นอ๋อบอแมนเนี่ยยง <laughs> คือเป็นตาญาติแต่ว่า คือโจรอ่ะแอบอยู่ข้างบ้านตรงนู้นนะครับแต่ว่าน่าจะแอบอยู่นานแหละแต่ว่าผมไปกินข้าวตอนดึกไงผมก็เลยเปิดไฟไว้ตลอดเขาน่าจะมันน่าจะขามเขามาบ้านเฮ้าแม่อีหลีอย่างแม่บอกนะครับเพราะว่า ใช่เพราะผมไม่นอนสักที คือผมมาก็ไปกินข้าวตอนประมาณ4 ทุ่ม แล้วเขา ตอนที่เราจับได้เนี่ยเห็นนี่คือตอนประมาณ 4 ทุ่ม 28 29 นาทีนะฮะทุกคนคือเขากะปีนข้ามมาแต่พวกเรายังไม่นอนไงแล้วมันมีคนมาเจอก่อนเขาก็เลยวิ่งเข้ามาแต่ว่าด้วยความที่เราก็เลี้ยงหมาดีอะเนาะ มันนอนเบิงแหมทุกคน มันนอนเบิงอีขอสามันก็นอนเบิงเขาสวยก็นอนเบิง อ้าว กระโจรมันก็คือแขกล่ะเก่ง สวยว่าโจรมันคือแขกเพราะว่ามีแขกกระตรงตอนรับ เมื่อกี้ขนาดว่าผู้ใหญ่บ้านหรือแบบว่าชาวบ้านมาขอดูกล้องวงจรปิดเป็นคนแปลกหน้าทั้งหมดเลยนะเขาสากมันวิ่งเล่นตุ๊ด นี่แหละทุกคนเรื่องเล่า ผมคิดว่ามันสิเข้าบ้านผมเด้
นี่มาดูนี่มัน
อีหลีมันนั่งถ่าเวลาอีหลีครับ ดีดีนะที่ผมเลี้ยงหมาไซบีเรียนไว้เฝ้าบ้านผมเลยบ่ถือหลัก เป็นอยู่ผู้ใหญ่บ้าน มันนอนเฝ้า
แขกแม่มัน
อีหลีขนาดว่าผู้ใหญ่บ้านย่างเข้าบ้านเนาะ มันเรียนเหรียญนะผู้ใหญ่บ้านเนาะ <laughs> หมาผม สุดยอด
แม่ไม่อยากบ่แม่ หมาเฮานี่เข้าไปตัวแม่หมาเฮาแม่
สู้กับว่าเฝ้าอหย่างเลยเด้ เบิ่งบักเขาเจ้าของตาตื่นเอา จนรถตำรวจมาหอนหน้าบ้านเนาะ เขาเจ้าของตาตื่น เนี่ยรถตำรวจมาถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ย หมาเพิ่งตื่น ตื่นหลังคนคืออีหยังวะ เอาไอเป็นนักข่าวด้วยเอาโจรเข้าบ้านผมนี่รถตำรวจมาแล้ว
ผมพอใจครับหมาผมบ่เฮาครับมื้อนี้
มัน
ที่ยังหมาผมคือบ่เฮาครับน้องผมก็นอนโกนสุดๆอยู่บ้านครับ น้องผู้ใหญ่บ้านก็มาครับแม่ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็มาทุกคนนี่แม่น
ผู้ใหญ่บ้านก็มาครับ มาไหมครับพี่ชูมาพี่ชู
มานี่ผู้ช่วยเป็นพิธีกรให้ผมเนี่ยไป
บอกดู บอกดู
ให้มันดังไปเลยบักแบงบ่ตื่น
บักน้องผมบ่ตื่นครับพ่อบักเขาเจ้านะครับบ่ตื่นครับ
พ่อบอกเขาจะเอาบ่ตื่นครับ
บ่ตื่นครับเขาจะมาลัก
โจรสิปีนเฮียนมัน
ของเจ้าของเนี่ยครับ
บ่แม่นดอกมันสิมาลักหมามันน่ะ
บอก
สิ
ล่ะเออ
ลักมาเนี่ยมามันเนี่ย
นอนให้ดีเปียงนอนให้ดีเปียง
อะไรครับ
สวัสดีครับตำรวจมาทุกคน
ตัวเขามา
มาผมเอียงก่อน
แล้วปลาขาแปะก็ผสมสองหน่วย
เดี๋ยว บาท
ผสมสองหน่วยก็ปลาขาแปะ
เข้าไปเบิ่งกล่องวงจรปิดหน่อยหยิบบักสมบอกว่าเนาะ
บักม่วงเนี่ยนั่งถุงกับลูกไฟรัก
เอาบักม่วงพร้อม
เอา
ของกลางหลักฐาน ตำรวจมาแล้วอันนี้เดี๋ยวดูสภาพเหตุการณ์
มันหลักของเขาเก่ง
เจ้าเป็นพิธีกรให้ผมเนี่ย
ได้โอ้ยพี่
เป็นพิธี
ไอ้บอกคือครับ
เป็นนักข่าวให้ผมเนี่ย
ได้ครับไปสู้เฮ้ยมันรักหมายังไม่รู้อย่างกู
บอกน้ำมันดูมืออื่นเศร้า
แบงบาลาเพื่อตื่นเขามันรักหมาปลา
อีหลี
A few moments later.
เพิ่นว่า อันหมาน่ะมันแลนเฮาเบิดน้ำซอยแม่มันเฮาเสียงดังเบิ่งหมาเฮาบัดนี้นอนเรื่องที่นอนสบายใจเซ้ยจนว่าตำรวจมาของจะตื่น มึงเบิ่งกูจักบ่รู้สิเว้าคำใดกับมึงปึก มันคือปึกคักปึกแน่แท้ มันคือเลี้ยงเสียเขาสุกแท้ หึ อีหยังนี่โจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้าน โจรเข้าบ้านลูกเอ้ย
จนกะสิ
บ่ฮู้เรื่องยัง
ขอมือหน่อยสิ
อ่ะถ้าโจรอ่ะ โหดแปลงเอ้ยโจรมาขอมือให้มือเสย
หนูเนี่ยไปขอมือหน่อยเออไปขโมยของมาหน่อยนะลูกเลย
เข้าจำลองเหตุการณ์บอสมมติว่าโจรเข้าบ้านเอาสมมุติเด้อเราจะจำลองเหตุการณ์นะให้ไอ้อ้วนบาสเป็นโจรเดี๋ยวว่าถ้าโจรเข้าบ้านเสร็จปุ๊บมาขอมือมาเด้ออ่ะพาดโจรเข้าบ้าน เนี่ยเขามา โจรมาโจรมาอ่ะ โจรมาโจรมาโจรโจรโจรนี่คือโจรนะครับทุกคนโจรเข้าบ้านพออีเขาสวยเอ้ยพออีเขาสากปุ๊บ ขอมือหน่อยลูก ฟึบ <laughs> โจรเข้าบ้านขอมือ โจรมันเป็นโจร ดีมากแล้วก็ไปลักของ <laughs> แม่ แม่แม่จำลองเหตุการณ์เอาไหมวัดเอาไหมโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้านขอมือขอมือ ขอมือปั๊บเรียบร้อย ไผสอนก่อขอมือเนี่ย แม่สอน คุณได้ของกลับบ้าน เรียบร้อย ไป ซื้อไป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 เข้าบ้านโจรเอาของไปแล้วสูไปนอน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 ในที่นอนใหม่ โจรเอาของกลับบ้านเรียบร้อยนี่แหละครับผมไซบีเรียน สำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะอัปเดตความคืบหน้าของคดีว่ามีการจับโจรได้ไหมสามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนได้นะครับเดี๋ยวถ้าคดีคืบหน้ายังไงจับโจรได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวคราวนะฮะให้ฟังกันอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากรู้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะอย่าลืมนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและความสนุกก่อนใครที่ YouTube ช่องวุ่นวายสตอรี่นะครับผมคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย